ธรรมะจะไม่มีความหมายในโลกเราและจะกลายเป็นโลกของสัตว์ไปหมดนั่นแหละให้พากันจำเอา นี่นี่เป็นข้อสำคัญ อย่าลืม แล้วตื่นตามมาเช้าขอให้พากันบำเพ็ญศีลธรรมประจำใจนะตื่นขึ้นมาระลึกได้อยู่ที่ไหนก็ได้นะระลึกพุทโธคือองค์ศาสดาทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมามากขนาดไหน พอเราระลึกถึงพุทโธคำเดียวกระเทือนพระพุทธเจ้าทั้งหมดนี่เลิศเลอไหม ใจของเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นใจที่เลิศเลอในเวลานั้นมีพระพุทธเจ้าคุ้มครองรักษามีธรรมคุ้มครองรักษา นี่พระสงฆ์คุ้มครองรักษาจิตใจของเราไปที่ไหนอย่าปล่อยอย่าวาง นี่ละธรรมอันเลิศเลอไม่เคยคือเคยล้าสมัยแต่ไหนแต่ไรมาตัวกิเลสนั่นแหละตัวมันคือมันล้าสมัยแต่มันเสกสรรปั้นยอมันว่าเป็นของดีของดีทันสมัยไปเรื่อยๆโลกจึงได้หลงตามมันก็เลยกลายเป็น เป็นโลกที่เป็นฟืนเป็นไฟแล้วก็ยังสำคัญตนว่า ทันสมัยอยู่นั่นนั่นน่ะเออนั่นวิ่งตามกิเลสแล้วว่าทันสมัยเห็นไหมกิเลสหลอกคน ให้พากันจดจำให้ดีนั่นทุกน้องลูกหลานทั้งหลาย แล้วเวลา จะหลับจะนอน ขอให้พากันภาวนาบ้างนะนี่หลวงตาเป็นห่วงพี่น้องชาวพุทธเราทางด้านภาวนาไม่ค่อยมีกัน จึงไม่ค่อยเห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ของจิตที่สงบตัวลงด้วยการภาวนา ถ้าลงได้เราได้ภาวนาเช่นพุทโธพุทโธ เป็นคำบริกรรมของจิตหรือธัมโมสังโฆบทใดก็ตามนะ เป็นคำบริกรรมของของจิตแล้วมีสติตั้งเอาไว้ในเวลานั้น บังคับจิตให้สงบอยู่กับพุทโธหรือธัมโมสังโฆไม่ให้มันชิดไปนอกลู่นอกทางตามเรื่องของกิเลสที่ฉุดลากไปตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ เรา พักมันไว้ไม่ให้มันเข้ามายุ่ง เอาแต่พุทโธธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตามติดไว้กับจิตนั้นน่ะจิตของเราเมื่อ ทำมีอำนาจมากคือสติ มีกำลังมากบังคับไว้ ไม่กิเลสมันฟุ้งขึ้นมาก่อกวนเรา ใจของเราจะสงบจะสงบเย็นลงไปเย็นลงไปนี่การบำเพ็ญ เราจะรู้จะเห็นประจักษ์ใจของเราเลยว่าศาสนานี่อยู่ที่สถานที่ใดจะอยู่ที่จิตเมื่อเปิดกิเลสตัวเป็นภัยซึ่งเป็นเหมือนกับจอกแหนปกคลุมน้ำเอาไว้เปิดจอกบอกแหนน้ำอยู่ใต้จอกได้แหนเป็นน้ำที่สะอาด นี่ทำอยู่ใต้กิเลสที่ปกคลุมไว้ที่ใจดวงเดียวกันพอจิตสงบเย็นลงไปเท่านั้นนะทีนี้ก็เย็นสบายสบาย บางรายถึงเป็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมามีเยอะนะขอให้ดำเนินทำศาสนาถ้าบำเพ็ญ เราเสาะแสวงหาธรรมต้องได้ธรรมเราภาวนาต้องได้ผลของการภาวนาเหมือนเขาวิ่งเต้นตามกิเลสได้ผลตามกิเลสมีแต่ฟืนไฟเผาโลกดินแดนเวลานี้รู้กันไหม ทีนี้ธรรมไม่มีใครสนใจก็เลยให้กิเลสมาเหยียบย่ำทำลายธรรมว่าธรรมนี่คือล้าสมัย ธรรมไม่มีบุญไม่มีบาปเนี่ยปฏิเสธไปหมดเลยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องบาปเรื่องบุญมาตั้งกับตั้งกันไม่ยอมรับ ให้กิเลสมาเหยียบย่ำทำลายแล้วก็สร้างแต่บาปแต่กรรมนี่มีอยู่มาก เพราะฉะนั้นจึงให้เปิดจิตดวงนี้ออกดูกิเลส มันเป็นยังไงพอจิตสว่างขึ้นภายในจิตใจแล้วมันจะรู้ล่ะไม่เห็นกิเลสเขาเพราะจิตไม่สว่าง จิตไม่สงบพอจิตสงบด้วยการภาวนาแล้วจะเริ่มเห็น ความพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงของกิเลสมีร้อยสันพันคมจะรู้กันหมดกันหมดในหัวใจดวงเดียวกันเพราะกิเลสเกิดที่ใจธรรมะเกิดที่ใจเมื่อผลิตธรรมขึ้นที่ใจแล้วจะมองเห็นกิเลสซึ่งเป็นตัวโทษแล้วค่อย ปัดออกปัดออกปัดออก ที่จิตมีความสว่างไสวเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นภัยของกิเลสมากขึ้นแล้วหนักทางด้านธรรมะจิตใจยิ่งทรงคุณภาพโดยลำดับลำดาทั้งมีความสงบร่มเย็นทั้งมีความสว่างไสว ทั้งมีความอัศจรรย์ปรากฏขึ้นในใจนี่ที่นี่เราก็รวมได้เลยว่าทุกข์ทั้งหมดในโลกนี้ไม่อยู่ในสถานที่ใดๆทั้งสิ้น ทุกข์มาอยู่ที่ใจดวงเดียวในขณะเดียวกันเมื่อเรา เปิดทุกข์นี้ออกด้วยกับประกอบความเพียรทุกข์นี้เป็นผลของกิเลสหุ้มห่อจิตใจของเราให้สร้างบาปสร้างกรรมเป็นไฟเผาเรา ที่นี่เรามาเปิดทางด้านธรรมะขึ้นมา บำเพ็ญจิตใจให้มีความสงบเย็นจิตนี้จะค่อยสงบขึ้นมาสงบขึ้นมาพอสงบมากเข้ามีความสว่างไสวฟังให้ดีพี่น้องหลายหลวงตาสอนนี่ไม่ได้สอนเล่นๆนะสอนด้วยการปฏิบัติมาแล้ว รู้เห็นมาแล้วจึงไม่ได้มาสะทกสะท้านกับสามแดนโลกธาตุนี้หลวงตาไม่เคยสะทกสะท้านกับอะไรเพราะของจริงทรงไว้แล้วที่หัวใจอย่างเต็มใจ เป็นแต่เพียงมีความเมตตาสงสารพี่น้องทั้งหลาย อยากให้ได้บำเพ็ญตามทางของศาสดา พอจะได้เห็นเป็น ช่องเป็นทางไปบ้าง ที่นี่เวลาจิตของเรามี อบรมเรื่อยๆอบรมเรื่อยมันจะสว่างไสวขึ้นเรื่อยต่อไปมีความแปลกประหลาดนี้ เห็นโทษแห่งกิเลสเรื่อยไปเรื่อยไปถึงจะไม่มากก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันเอาเวลานั้นกิเลสเอาไปกินเวลานี้ธรรมะเอาไปกินต่างคนต่างแย่งกันมาได้นี่มีแต่ให้กิเลสเอาไปถุงทั้งหมด ทั้งวันทั้งวันตายแล้วหวังอะไร หวังตามวิ่งตามกิเลสมันก็มีแต่ฟืนแต่ไฟถ้ามีธรรมฉุดลากมาได้เราตายไปแล้วเราก็มีความสุขมันจึงเอาความสุขให้ประจักษ์ใจ และรวมแล้วความสุขนี้มาอยู่ที่ใจนะ รวมทั้งหมดความทุกข์แต่ก่อนอยู่ที่ใจเพราะกิเลสมีอำนาจมากบังคับบัญชาบีบบี้สีไฟใจรับความทุกข์ความร้อน สมบัติเงินทองเข้าของอะไรไม่มีความหมายมีแต่ความทุกข์เต็มหัวใจนี่อำนาจของกิเลสบีบ ที่นี่เวลาเราบำเพ็ญธรรมมากเข้ามากเข้าจิตใจมีความสว่างสบายบุกเบิกกิเลสตัวเป็นฟืนเป็นไฟนั้นออกแล้วใจสว่างขึ้นเรื่อยต่อไปใจสว่างจ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้นทีนี้สุขในโลกธาตุนี้ไม่มีที่ไหนนั่นมีอยู่ที่ใจแห่งเดียวเท่านั้น ยันได้เลย นี่แหละความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี ปรากฏที่ใจแห่งเดียวใจเป็นผู้รับทั้งสุขทั้งทุกข์ให้ให้แก้ไขตรงนี้ให้ดีนะวันนี้ได้เทศนาว่าการ ให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟังอย่างเป็นกันเองนะให้ลูกให้หลานทั้งหลายไปฟังแล้วไปปฏิบัติตาม อย่าดิ้นอย่าดีดจนเกินเหตุเกินผลไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนักแดะมีแต่หลอกนะกิเลสมันหลอกเรื่อยๆให้มีศีลธรรมแทรกในหัวใจบ้างเราจะพอ หลับนอนได้สบายพอซุกหัวนอนได้เพราะมีธรรมเครื่องเย็นใจกล่อมจิตใจให้สงบร่มเย็นนะ